อ่ะคุณบุญทรงบ้าง เมื่อวานนี้คุณบุญทรงแต่
บุญทรงเตริยาภิรมย์
ถูกต้องค่ะรัฐมนตรีพาณิชย์นะคะ ก็หารือร่วมกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะคะ ก็บอกแบบนี้ค่ะว่าผู้ส่งออกเนี่ยแสดงความสนใจถ้าเกิดว่ารัฐจะเปิดระบายข้าวเป็นการทั่วไป ซึ่งก็ได้เสนอให้รัฐเนี่ยดำเนินการระบายอย่างสม่ำเสมอในปริมาณครั้งละไม่มากนะคะ ตรงนี้ก็เลยให้กรมการค้าต่างประเทศไปศึกษารายละเอียดก่อนที่จะดำเนินงาน
อืม อืมอันนี้เป็นข่าวใหญ่เลยนะฮะเป็นข่าวใหญ่ในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับวันนี้เลยเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณบุญทรงได้คุยกับทางบริษัทที่ส่งออกข้าวรายใหญ่ๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
หกบริษัทในเมืองไทยแล้วก็มีมติอย่างน้อยก็คือว่าให้มีการประมูลนะฮะทุกสัปดาห์เลยเร่งผ่องถ่ายเลย
ใช่ ก็คิดว่าน่าจะเปิดระบายได้เป็นการทั่วไปเลยนะคะประมาณต้นเดือนหน้าหรือไม่ก็หลังจากที่คณะอนุกรรมการปิดบัญชีเขาได้ไปตรวจสต็อกของรัฐทั่วประเทศเสร็จสิ้นก่อนก็จะทำให้รู้ว่าปริมาณแล้วก็คุณภาพที่อยู่ในสต็อกเนี่ยเป็นยังไงก่อนที่จะเปิดเงื่อนไขการประมูลส่วนราคาเนี่ยก็ไม่น่าจะทิ้งห่างราคาตลาดมากนักนะคะจะเป็นการเปิดให้มีการแข่งขันขณะที่การระบายรูปแบบอื่นๆแบบ
อืม
จี ทู จี ยังเดินหน้าต่อ
อืม
ในขณะที่อีก สองสาม วันก็จะเชิญผู้เกี่ยวข้องเพื่อที่จะหารือระบายผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าซึ่งเป็นอีกรูปแบบของการระบายที่จะดำเนินการแล้วก็แผนการระบายอื่นๆเดี๋ยวกรมการค้าต่างประเทศก็จะเสนอเข้ามาในเร็วๆนี้เอาแล้วก่อนหน้านี้กอดข้าวไว้ทำไมอ่ะ
อืม
ผู้ส่งออกไม่มีข้าวจะส่งออกอ่ะ
ใช่แล้วตอนนี้คนซื้อเนี่ยเขาก็ชะลอซื้อจากประเทศไทยนะ พอรู้ว่ารัฐบาลไทยเนี่ยลดราคาลงมาเหลือหมื่นสองเนี่ยเขาก็รอซื้อข้าวถูกแล้ว
อ่า ค่ะ อ้าวถูก
นะฮะตอนนี้เนี่ยเขาก็เขาก็ไม่เขาก็ยังไม่สั่งซื้อนะฮะ
เขาก็รู้ว่าอยู่ในโกดังเพียบเลยจะยังไงจะปล่อยให้เน่าแล้วยังไงก็ต้องปล่อยออกมา
ใช่ คือยังไงเนี่ยเขาเราต้องง้อเขาอ่ะ
ถูก
นี่ฮะ
กลายเป็น
เราไม่มีทางเลือกนะฮะ
กลายเป็นทุกสิ่งอย่างมันมันรวนอ่ะ มันรวนไปหมดเลย
น่าสงสาร โอ้โหดูฮะยิ้มแทบจะแบบ